ครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาตกปลาไหลกันนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีนี่ครับเบ็ด นี่ครับเชือก PE นะครับ เอา ใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วก็เหยื่อครับเราใช้เป็นกุ้งสดนะครับ แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวมาดูรูปลาไหลกันนี้ เมื่อเช้าหว่านอาหารไป เอามือแหวกๆดูครับ น่าจะตัวใหญ่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเกี่ยวเหยื่อกันนะครับ ตัดกุ้งให้เป็นชิ้นนะครับ มาครับแล้วก็เกี่ยวเหยื่อได้เลยครับ โอเค เอาไม้แย่เข้าไปนะครับให้ลึกๆหน่อย ลงไปถึงปากเลย เอาเหยื่อหย่อนไปที่รูนะครับแล้วก็ ค่อยเอาไม้เขี่ยไปครับ เดี๋ยวเรา มาผูกนี้ไว้แล้วกันนะครับ ผูกเชือกไว้กับไม้นะครับ เดี๋ยวเพื่อมันกินแล้วมันลากลงไปครับเดี๋ยวเอาไม่ทัน ครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าจะกินไหม อันนี้เป็นบ่อกุ้งแล้วนะครับ เป็นปลาไหลบ่อกุ้งนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็ต้องเป็นกุ้งนะครับ เพื่อให้ความคุ้นชิน เริ่มนะครับเริ่มขยับแล้ว ขยับไหม รอสักพักครับน่าจะไม่นานนะถ้ามีตัวน่าจะโดนแน่นอนนะ เหมือนน้ำเริ่มเดินนะครับเหมือนเขาได้กินกุ้งครับ เอาไปแล้วครับกินแล้วนะครับ สายวิ่งแล้วนะครับ สายวิ่งแล้วนะครับตอนนี้ สายวิ่งแล้วนะครับ แป๊บเดียวเองครับประมาณนาทีกว่าๆเอง เดี๋ยวรอให้เขากลืนลงคอไปเลยนะครับ นี่ครับสายเริ่มไปนะครับ ไปแล้วสายวิ่งไปแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่นะครับรูเบ้อเร่อเลยนะครับ เอาละครับเขาเริ่มดึงลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยเขากินไปสักพักนะครับ ตอนนี้เขากำลังลากเหยื่อไปนะครับ ดึงไปน่าจะมัน เกือบ2 ศอกเลยครับดึงลงไป เริ่มนิ่งแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดึงกันนะครับ มาครับลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า มาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า จะได้ตัวหรือเปล่าครับ ยังไม่ได้นะครับยังไม่ติดนะครับเอาใหม่เอาใหม่